ปัญหาใหญ่ของนักวิ่งนะครับก็คือรองเท้าเปื้อนนะฮะสกปรกทำยังไงดีนะไม่อยากซักก็ต้องเช็ดสะอาดด่วนๆด้วย wipes buddy นะครับทิชชู่เช็ดรองเท้า wipes buddy ช่วยยับยั้งแบคทีเรียลดกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับผลิตจากกระดาษเส้นใยธรรมชาติย่อยสลายได้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะทำความสะอาดหมดจดขจัดคราบฝังแน่นให้รองเท้าสะอาดเหมือนใหม่เนี่ยถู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 นะเช็ดทำความสะอาดได้กับทั้งวัสดุหนังยางผ้าและเครื่องหนังอื่นๆอ่อนโยนไม่ทำลายผิวรองเท้านะครับ รองเท้าขาวอย่างนี้ก็จัดการได้นะฮะง่ายสะดวกเหมาะกับการทำความสะอาดแบบเร่งด่วนนะครับ1ซอง79 บาทมี10แผ่นต่อ1ซองนะครับ wipes buddy เช็ดสะอาดด่วนๆด้วย wipes buddy ทิชชู่เช็ดรองเท้า wipes buddy